สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นคลิปม่วนๆกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้สิอัปเดตข่าวลุงพลเด้อค่ะเด้อข่าวลุงพลสิว่าเพิ่นมีงานอีหยังอยู่บ้านเพิ่นนะพี่น้องค่ะมื้อวันที่14มื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็น ว่าง่ายว่าเป็นม่วนนะพี่น้องค่ะม่วนอิ่มอกอิ่มใจทั้งอิ่มบุญนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้ยายกิตก็มีขนมมากินพร้อมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นมื้อวันเสาร์ตอนอัดคลิปค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มันก็ว่าง่ายว่าเป็นภาพที่แบบว่าดีเป็นภาพที่แบบว่ามีกุศลเบิ่งแล้วมีความสุขนะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายกิตก็ไปเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปแล้วผู้ใดเอาลงยายกิตก็ไปเบิ่งเบิดเด้อค่ะและสำหรับคลิป เมื่อวันที่14มันเป็นงานบุญแบบว่า หมอนัดเนาะค่ะเนาะที่พวกเพิ่นถือลอตเตอรี่จากแม่โสระพีนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยถือที่ว่า5 ล้านนะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงเขาเอิ้นมาบนมาแก้บนนะพี่น้องเพิ่นก็เอาผ้าห่มมาแจกเนาะเพิ่นก็เอารถแห่มาพร้อมนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับอยู่บ้านลุงพลน่ะนะสำหรับข่าวมื้อนี้ก็เป็นข่าวดีๆเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะอันที่สองค่ะพี่น้องค่ะยายกิตก็จังสิมาอัปเดตค่ะพี่น้องค่ะแม่นอัปเดตดอกสิมาตอบคำถามของ FC ท่านหนึ่งแบบว่าเพิ่นมีจิตใจที่แบบว่าจิตใจบ่ดีนะพี่น้องคะมีจิตใจที่มืดมนนะยายกิตอยากเปิดแสงสว่างให้เพิ่นอยากเปิดโลกทัศน์ให้เพิ่นแบบว่าได้คิดกว้างไกลนะพี่น้องคะแบบว่าจะมองโลกในแง่ลบเกินไปนะว่าง่ายว่ายายกิตเป็นห่วงน่ะนะก็จังเอามาตอบเนาะค่ะเนาะแค่คนเดียวก็มาตอบค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นห่วงนะคือจังสิอายุบ่ทันหลายยายกิตคิดว่าสำหรับยายกิตสังเกตการเขียนคอมเมนต์นะพี่น้องคะอายุก็บ่ทันหลายดอกคิดว่าเนาะค่ะเนาะกะมาก็ว่าง่ายว่า มาเขาเอิ้นหยังมาให้ข้อคิดหรือว่ามาให้ทานนะพี่น้องคะเป็นทำบุญกับเพิ่นนะในทำบุญของการความคิดที่ดีนะพี่น้องคะเพราะเติบโตสิได้เป็นคนใหญ่ที่ดีได้เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะเฮาก็มาเว้าเรื่องลุงพลก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะตื่นมายามมื้อเช้าเลยเด้ลุงพลแล้วก็ไปหาพ่ออยู่โรงพยาบาลค่ะพี่น้องคะหาคุณปู่นี่ล่ะคุณปู่พ่องนี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็บ่เป็นหยังมากมายเนาะค่ะเนาะก็พากันเอาออกมานะออกจากโรงพยาบาลค่ะพี่น้องคะแล้วก็ส่วนมาออกบ้านแล้วมันบ่ลุงพลลุง ปู่พ่องนะพี่น้องคะแล้วก็ฟ้อนกับคุณย่านะพี่น้องคะกับภรรยาเรานะคุณย่านั่นล่ะเนาะอันนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ฟ้อนนั่นล่ะฟ้อนว่าง่ายว่ามื้อนี้มีรถแห่มานะพี่น้องคะรถแห่ของหมอนัดที่เพิ่นจ้างมานะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาผ้าห่มมาแจกนำนะพี่น้องประมาณนั้นล่ะบัดทีนี้ สำหรับลุงพลมาฮอดลุงพลก็ร้องเพลงค่ะพี่น้องคะขึ้นรถแห่ร้องเพลงน่ะเพลงน่ะนะว่าง่ายว่าม่วนอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญที่เราได้ทำเนาะค่ะเนาะสำหรับของลุงพลเด้อค่ะเด้อว่าง่ายว่าเฮ็ดหยังก็ดีนะพี่น้องคะคนดีก็ว่าง่ายคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือจั่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าไว้มันก็ถูกต้องเนาะค่ะเนาะสำหรับ คลิปนี้ก็ม่วนเบิดซุคนค่ะพี่น้องคะคุณอุ๊บวิริยะก็ม่วนพี่น้องคะก็เต้น คักเต้นแน่พี่น้องคะยายกิจก็ยังอยากไปเต้นนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่อยู่คนละหม่องนะพี่น้องคะแต่ว่าเบิ่งก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องคะเบิ่งแค่นี้ก็มีความสุขในใจแล้วนะป้าแตนก็เต้นพี่น้องคะป้าแตนก็เต้นแม่นบ่คุณ ป้าถอนค่ะพี่น้องคะป้าถอนก็เต้นคือการใส่สุดเต้นแบบอย่างเก๋อย่างเท่เลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ช่องYouTube หลายช่องอยู่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ม่วนนำเต้นนำมานะถึง FC นู่นนี่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็เต้นนำแม่นบ่ FC มาจากหลายพี่น้องคะบักอย่างคักล่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็มี คนอารักขาพร้อมนะพี่น้องคะที่ป้าแตนเล่าไปอันดึกขอเรื่องแบบว่าให้ตำรวจมาดูแลนะพี่น้องคะให้เขาเอิ้นว่า ยามบ่พี่น้องคะหรือว่าคนดูแลล่ะเนาะมายืนเฝ้าเหตุการณ์พร้อมหน้าก็ทำถูกต้องแล้วค่ะพี่น้องคะเพราะว่าคนหลายแม่นบ่หลายจะเกี่ยวกับสังเกตว่า ว่าง่ายว่ามีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่น้องคะมีแต่คนแบบว่าง่ายว่ามีความสุขนะไปงานมื้อนี้วันที่14ค่ะพี่น้องคะมีความสุขเบิดสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับรถแห่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็นักร้องเพิ่นก็ร้องม่วนเนาะค่ะเนาะรถแห่นะลุงพลก็ร้องนำแล้วก็นักร้องเพิ่นมากับรถแห่ก็ร้องนำเนาะพี่น้องประมาณนั้นละแล้วก็นักเต้นก็มักหลายคนอยู่เด้อค่ะเด้อนักเต้นสำหรับคุณอุบวิริยะนะพี่น้องคะก็ <clears throat> นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะหลายคนอยู่ก็บ่ได้เอ่ยนามถึงเนาะค่ะเนาะสำหรับครั้งนี้ค่ะพี่น้องคะสำหรับคุณสาวิตรีค่ะพี่น้องคะเราก็ได้บุญอานิสงส์นำลุงพลนำค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นหยังจังวางสั่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นะพี่น้องคะมันก็มีรถทัวร์นะพี่น้องคะรถทัวร์คันสีแดงน่ะนะมาลงแม่นบ่แตะกอนเพิ่นสิมาฮอดบ้านลุงพลนะพี่น้องคะพวกเพิ่นก็พากันจอดอยู่บ้านคุณสาวิตรีก่อนนะจอดไปซื้อผ้าจอดไปทักทายจอดไปสวัสดีนู่นนี่นั่นนั่นละบาดทีนี้ทั้งบ้านคุณสาวิตรีแล้วก็ออกมายืนต้อนรับแล้วก็ออกมาถ่ายรูปนำแล้วก็คุณพ่ออนามัยก็มาถ่ายรูปนำลูกค้าล่ะยิ้มแย้มแจ่มใสนะพี่น้องคะก็ต้องทำแบบนี้เห็นบ่พี่น้องคะลูกค้าไปหาแม่นบ่สิไล่ลูกค้าหนีก็บ่ได้เห็นบ่พี่น้องคะลูกค้าขอถ่ายรูปก็ต้องถ่ายนำก็ต้องทำตัวอย่างแบบคล้ายๆลุงพลเฮ็ดมานะพี่น้องคะต้องว่าง่ายว่าอันนี้ได้รับบุญจากลุงพลเนาะค่ะเนาะลุงพลน่ะเขาว่าง่ายว่าได้รับอานิสงส์จากลุงพลน่ะนะสำหรับคุณสาวิตรีเนาะสำหรับคลิปนี้คุณสาวิตรีถ้ามีน้ำใจก็ขอขอบคุณลุงพลนำเด้อค่ะเด้อมันก็สิแบบว่าได้บุญกับเจ้าของนะคันอายหลายบ่กล้ามาขอบคุณฮอดบ้านฮอดซองก็ขอบคุณในใจก็ได้เนาะพี่น้องคะก็ยกมือใส่หัวแม่นบ่ก็สาธุขอบคุณเด้อลุงพลที่ให้เฮ็ดไว้ง่ายว่าให้หมู่บ้านเจริญแล้วก็เพราะเพิ่นจะได้อานิสงส์นำแม่นบ่พี่น้องคะเพราะว่าทัวร์ลงก่อนบ้านเราลงแม่นบ่คนก็ลงหลายแล้วก็ซื้อของเราก็หลายนำนะพี่น้องคะประมาณนั้นละสำหรับคุณสาวิตรีถ้ามีจิตใจดีนะถ้าสมมุติว่าต้องปรับปรุงตัวใหม่นี่เจ้าก็ต้องขอบคุณเพิ่นเด้อขอบคุณลุงพลเด้อคุณสาวิตรีข่อยบอกด้วยความหวังดีเด้เนี่ยถ้าเจ้าอายหลายบ่กล้ามาแม่นบ่จ้าบ่เป็นหยังเจ้าก็ขอบคุณในใจเจ้าเจ้าก็ยกมือใส่หัวอยู่ในบ้านเจ้าล่ะไม่พอได้เห็นดอกประมาณนั้นล่ะก็เฮ็ดความดีนะเฮ็ดความดีเฮ็ดไปโลดมันบ่เสียหายดอกประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับครั้งนี้ก็รับอานิสงส์เต็มๆกันไปเบิดสุคนค่ะพี่น้องค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็ขายดีค่ะพี่น้องค่ะขายของเนาะค่ะเนาะครั้งนี้เว้าง่ายว่า ลุงพลได้บุญหลายนะพี่น้องคะคนบุญล่ะเนาะว่าง่ายว่าคนสายพญานาคน่ะนะแล้วบัดนี้เพิ่นก็มีแจ้งข่าวให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับพวกเจ้าก็สิได้ฟังแล้วล่ะว่าเพิ่นสิสร้างพญานาคนะพี่น้องคะปู่พญานาคนะองค์เก่านี่ล่ะแต่ว่าสร้างใหญ่กว่าเก่านะประมาณ3เมตรนี่ล่ะเนาะพวกเจ้าคงจะได้ฟังแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแค่กิจกมาบ่อยฟังนิดๆหน่อยๆพอค่ะพี่น้องคะพวกเจ้าคงจะได้ฟังแล้วนะพอช่องข่าวอมรินทร์เพิ่นก็มาออกสัมภาษณ์เนาะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นสิสร้างนั่นล่ะก็ที่ว่าเกตไถดินไถหยังนะพี่น้องคะที่สร้างใหญ่ก็หารประมาณ3เมตรนะสูงนะก็สูงเติมละพี่น้องเนาะประมาณนั้นเด้อค่ะได้สำหรับข่าวมื้อนี้ก็ว่าง่ายก็ว่ามีความสุขนำเพิ่นยายกิจก็มีความสุขเบิดมื้อเบิดค่ำค่ะพี่น้องคะแล้วก็จนว่าบ่อยากกินข้าวกินน้ำพุ่นละอันม่วนนะม่วนนำเพิ่นหลายนะเบิ่งซ่องนั่นซ่องนี่ก็ฟังเพลงแหน่ลุงพลก็ร้องเพลงกินตลาเต้างอยของเพิ่นล่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ เว้าสิเราจังสิกินนะค่ะขนมน่ะไปว่าทั้งเว้าทั้งกินมันก็บ่แม่นแนวเนาะค่ะเนาะเอามาโซไว้นะยามเดี๋ยวสิกินดอกค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อเว้าง่ายว่าเบิ่งอีหยังที่พวกเจ้ามีความสุขพวกเจ้าเข้าไปเบิ่งโลดนะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าสำหรับคลิปหน้าเตเก๊กิก็สิเซาเว้าแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อสิบ่เว้าเรื่องของเราแล้วนะประมาณนั้นล่ะถ้าเราบ่มาด่าผู้ใดนะก็สิเซาเว้าเรานะก็บ่อยากเว้าถึงเราดอกคนอื่นก็ถามอยู่ค่ะพี่น้องค่ะว่ายายกิดข่อยบ่อยากฟังเรื่องของนาเตว่าซั่นแม่นอยู่ค่ะยายกิดก็บ่อยากฟังค่ะพี่น้องค่ะบางครั้งก็ต้องออกมาเว้านะถ้าเฮาบ่ออกมาเว้าเราสิเหลืองโตนะเราสิคิดว่า เฮาบ่เขาเอิ้นอิหยังเฮาสิบ่สู้นะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราคิดว่าเราเว้าถูกนะเฮาก็ต้องมาเบรกเราไว้นะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะส่วนมากกิก็สิบ่ได้สนใจเราดอกค่ะพี่น้องค่ะเราบ่แปลว่าเหลืออดอีหลีนะก็สิบ่ออกมาด่าเราดอกนะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะบาดนี้นี่ก็สิมาตอบคำถามค่ะพี่น้องค่ะบ่ตอบคำถามเด้สิมาอธิบายให้คนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นนั่นเข้ามาฟังคลิปที่ยายกิจ เฮ็ดคลิปที่ว่าอันน้าแตหลงประเด็นน่ะนะพี่น้องค่ะเพิ่นสงสัยจะเป็น FC น้าแตหรือว่าเป็นน้าแตตัวน้าแตเองก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อไอ้กิจสงสัยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าซื้อคล้ายๆซื้อนี้ไอ้กิจเคยออกคลิปไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเคยออกว่าเพิ่นแล้วตอนนั้นยายกิจว่าคุณสาวิตรีน่ะนะแล้วก็มาออกปกป้องคุณสาวิตรีนะพี่น้องค่ะแล้วซื้อว่าสลุชาเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพวกคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิเป็นตัวประมาณนี้ล่ะมีตัวนี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นภาษาอังกฤษแม่นบ่นี่ นี่นะ เป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้องค่ะเป็นตัว S แล้วก็ตัว A แล้วก็ตัว R ตัว U ตัว O นะพี่น้องค่ะแล้วก็ตัว C ตัว H ตัว R นะก็สิอ่านว่าสรุชาเนี่ยแหละเนาะค่ะเนาะแล้วก็โคบรานะว่านั่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็มาเขียนแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นหยังจังเอามาเว้าแม่นบ่มันสำคัญค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เพิ่นแบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะเพิ่นออกมาเว้าประเด็นมันบ่แม่นสำคัญนะแต่ว่าก็เป็นประเด็นสำคัญของสังคมต่อไปนะพี่น้องค่ะเราเขียนมาบอกว่าจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะเรามาเขียนนั่นที่ละกิจออกคลิปที่ว่านะแต่ลงประเด็นน่ะนะเราเขียน มีคำมันแปลกนะพี่น้องค่ะเราเขียนบอกว่า ฝรั่งขี้นกเอามาทำเมีย พอกลับมาเมืองไทยกูจะเอาเท้ายัดปากมึงประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะอันคำแบบสิยายกิจบ่ได้สนใจเด้อค่ะได้ยายกิจบ่ให้ค่าค่ะพี่น้องคะยายกิจก็บ่ได้มาสนใจบ่ให้ค่าแล้วก็บ่มีความหมายสำหรับยายกิจนะแต่ว่าคำสิว่าฝรั่งขี้นกนะยายกิจอยากเอาออกมาเว้าให้เพิ่นฟังค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นหยังจังว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับเพิ่นสิว่าฝรั่งขี้นกหรือคนไทยขี้นกผู้ใดขี้นกก็ตามพี่น้องคะถ้าคนนั้นเขาเป็นคนดีก็ต้องยอมรับเขาแม่นบ่พี่น้องคะเว้าคล้ายๆแบบว่าเว้าจั่งซี้หมายความว่าดูถูกคนแล้วก็ดูถูกความจนของคนแม่นบ่พี่น้องคะสำหรับผู้ใดฝรั่งขี้นกหรือว่าคนไทยขี้นกก็ตามถ้าเขาเป็นคนดีเฮาก็ต้องฮักเขาแม่นบ่พี่น้องคะสมมุติว่าเราเขียนจั่งซี้หมายความว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเห็นแก่ตังค์เห็นแก่เงินนะพี่น้องคะถ้าสมมุติว่าไปเจอคนรักของเจ้าของนะพี่น้องเจอคนที่ฮักเจ้าของจริงๆแล้วแม่นบ่ถ้าเขาเป็นคนจนเนี่ยก็แสดงว่าคุณชะโลชะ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 สรุชาคิดว่าเป็นประมาณภาษาไทยประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะพอเขียนภาษาอังกฤษเนาะไอ้กิจอ่านบ่ออกค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะยายกิจคิดว่าถ้าสมมุติว่าไปเจอคนดีๆแล้วแต่ว่าเขาจนยายกิจคิดว่าคนนี้คงจะถิ่มเขาค่ะพี่น้องค่ะเนาะคิดว่าสิเอาแต่ตังเขาอย่างเดียวนะมันเป็นความคิดที่ผิดเด้อคุณชลุชาเพราะว่ามันเป็นความคิดที่ผิดถ้าสมมติว่าเจ้าเป็นคนดีหรือว่าสายเลือดเจ้าเป็นคนดีนี่นะเจ้าไปเจอฝรั่งคนจนหรือว่าคนไทยคนจนก็ตามถ้าคนนั้นเขาเป็นคนดีนะเจ้าก็ต้องทนุถนอมเขาไว้เพราะว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันหาคนรักจริงซื่อสัตย์น่ะมันหายากแต่ว่าเงินน่ะมันหาง่ายเด้คุณสรุชาเจ้าจะสิคิดว่าแต่เงินเป็นใหญ่มันบ่แม่นเด้เจ้าสิคิดว่าแต่ไปหาคนรวยๆฝรั่งรวยๆเนี่ยมันบ่ถูกต้องค่ะพี่น้องคะคนปัจจุบันซุมื้อเนี่ยผู้หญิงเขาบ่ได้ขอเงินผู้ชายใช้แล้วผู้หญิงก็หาเงินใช้เองรุ่นยายกิจเฒ่าๆปานเนี่ยก็ยายกิจบ่เคยขอเงินสามีใช้นะหาเงินใช้เองค่ะพี่น้องคะบ่เคยขอเงินสามีสักบาทสักกะหลึงค่ะพี่น้องคะหาเงินใช้เองเลยประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี่ค่ะพี่น้องคะเฮาต้องสอนลูกสอนเต้าเฮานี่ให้หาเงินใช้เองบ่ต้องไปรอขอผู้ชายแม่นบ่พี่น้องคะเฮามีมือมีแขนสองมือเนี่ยสองขาเนี่ยพี่น้องคะสมองหนึ่งของเฮาเนี่ยแม่นบ่เฮาเฮ็ดงานหาวิธีทำหยังก็ได้ขอให้ได้เงินของเฮามาขอให้เป็นงานที่สุจริตและเป็นคนดีแม่นบ่พี่น้องคะแม่นบ่เฮาสิไปรอคอยใช้เงินฝรั่งหรือว่ารอคอยใช้เงินคนไทยก็ตามพี่น้องคะยายกิจสิบ่เอาสัญชาติมาใส่เด้อค่ะเด้อไทยฝรั่งก็ตามถ้าคนนั้นเป็นคนดีนะยายกิจก็ฮักค่ะพี่น้องคะจนก็ตามคนจนแต่ว่าให้หัวใจยายกิจเต็มร้อยยายกิจก็รับเด้อค่ะเด้อประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะสมมุติว่าคุณรวยรวยรวยล้นฟ้าน่ะพี่น้องคะแล้วเขาบ่ฮักเฮาล่ะเฮาสิได้อีหยังพี่น้องคะเฮาบ่ได้หยังนำเขาเพราะก้อนเพราะสลึงได้แม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะคนปัจจุบันเนี่ยพี่น้องคะมันหาความจริงใจในกันน่ะมันยากแล้วนะถ้าสมมุติไปพ้อคนดีๆนะคุณสโลชาค่ะสมมุติเจ้าไปพ้อฝรั่งเนาะอันคนจนๆก็ซ้ำแต่ว่าฝรั่งคนนั้นดีกับเจ้าฮักกับเจ้านั่นน่ะให้เจ้าเอาเขาโลดเจ้าไปเปรียบเทียบเขาว่าเป็นฝรั่งขี้นกหรือว่าขี้เป็ดขี้ไก่ก็ซ้ำมันบ่ถูกต้องค่ะพี่น้องคะเนาะสมมุติว่ามื้อนี้เขาขี้นกพี่น้องคะแม่นบ่เขาทำงานดีงานขยันแม่นบ่สักมื้อนึงเขาเป็นคนขยันแม่นบ่พี่น้องคะมันก็ต้องรวยได้แม่นบ่ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคนไทยก็ซ้ำเด้อค่ะเด้อจนหรือรวยก็ดีเบิดพี่น้องคะถ้าคนนั้นมันจริงใจกับเฮานะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับซุมื้อน่ะพี่น้องคะยายกิจบ่ได้หาคนรวยเด้ยายกิจบ่ได้คบคนเพราะคนรวยเด้พี่น้องคะเพราะยายกิจสิคบคนเพราะคนนั้นเป็นคนดีคนดีแท้บ่ฮักยายกิจแท้บ่ประมาณนั้นล่ะเพราะว่า ซุมื้อเนี่ยหาคนจริงใจมันยากค่ะพี่น้องคะเงินนี่ว่าง่ายยายกิบ่ได้ดูถูกเงินนะคะเด้อเงินหาได้ง่ายง่ายพี่น้องคะเงินหาง่ายก็คนจริงใจวันเถาะสำหรับยายกิจนะ เพราะว่าอายุมาปานนี้แล้วค่ะพี่น้องคะได้จับเงินแสนเงินล้านเงินหยังก็เคยได้จับมาแล้วค่ะพี่น้องคะบ่ได้มาดูถูกเงินบาทเงินสลึงเด้ได้จับมาผ่านเบิดแล้วพี่น้องคะ สลึงหนึ่งก็เคยจับ เงินล้านก็เคยจับพี่น้องคะผ่านมาเบิดสุอย่างสุแนวแล้วพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะสิแม่แบบว่าง่ายมาตอบเราดีๆนะพี่น้องคะมาสอนเราดีๆนะคุณสโรธาถ้าเจ้ามาฟังเลยเจ้าเป็นนายแต่กับซามเด้อเนี่ยเพราะว่ามันแปลกค่ะพี่น้องคะก่อนแต่ไป2 เดือนแล้วพี่น้องคะยายกิดไปเบิ่งคลิปเก่าๆของยายนะเคยมาเว้าแล้วคุณชโลชาเนี่ยครั้งหนึ่งพี่น้องคะเรื่องดูถูกคนนี่ล่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าฝรั่งขี้นกนู่นนี่นั่นน่ะนะยายกิดว่าบ่ต้องหามาดูถูกจังซั่นค่ะพี่น้องคะสมมุติว่าคุณไปเจอขี้นกก็ซ้ำถ้าเขาดีเจ้ารับเอาเลยเจ้ารีบเอาโลดเพราะว่าเจ้าหาคนรักเจ้าจริงจังน่ะมันหายากซุมื้อเนี่ย เงินเนี่ยเฮาหาใช้ได้เองคุณชลคะคุณบ่ต้องไป คอยแบมือขอเงินคนอื่นเขาใช้เจ้ามีสองตีนสองมือสองหูสองสมองของหัวสมองของเจ้าเนี่ยนะหนึ่งสมองเนี่ยสองหูของเจ้าเนี่ยล่ะเจ้าก็ต้องไปสู่โลกหาเงินใช้เองติล่ะแม่นบ่พี่น้องคะสิไปรอใช้เงินคนอื่นเฮ็ดหยังแม่นบ่ก็ประมาณนั้นเด้อค่ะได้กินมาสั่งสอนนะพี่น้องคะสำหรับคนที่แบบคิดแบบว่า คิดดูถูกคนจนนะพี่น้องคะยายกิดบ่ชอบค่ะพี่น้องคะเพราะว่ายายก็กิดก็เคยจนมาแล้วเนาะค่ะเนาะเคยจนมาแล้วเด้ก่อนสิมาอยู่ประเทศนอกค่ะพี่น้องคะจนมาแล้วนะบ่แม่นคือบ่เคยจนได้จนมาค่ะพี่น้องคะแล้วก็จนว่ามาอยู่เมืองนอกจนแบบว่าว่าง่ายๆว่าสร้างฐานะได้แล้วก็ซอยเหลือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยว่าง่ายๆว่าอยู่เมืองไทยสำบายแหละสำหรับครอบครัวยายกิดเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะบางคนมันก็สิบ่ฮู้นะก็สิเว้าให้ฟังล่ะพี่น้องคะแต่คนมาเบิ่งยายกิดในบ้านยายกิดก็มีหลายคนอยู่เด้อค่ะเด้อเพิ่นนี่ฮู้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่ายายกิดเนี่ยเป็นคนเว้าตรงอะนะเพราะว่าคนหมู่บ้านเดียวกันเพิ่นก็ฮู้ว่ายายกิดเป็นคนจังใดแม่นบ่ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะว่าง่ายๆคือคนทั้งบ้านของยายกิดบ่ได้เดือดร้อนบ่ได้ลำบากจักคนค่ะพี่น้องคะมีความสุขสบายกันเบิดซุคนนั่นล่ะเพราะว่ายายกิดบ่ได้ดูถูกฝรั่งจนนะพี่น้องคะจนรวยก็ซ้ำบ่แต่เขาฮักเฮาแม่นบ่พอเขาฮักเฮาเสร็จแล้วแม่นบ่คนเฮามันมีความเขาเอิ้นอิหยังล่ะเข้าใจตรงกันแม่นบ่พี่น้องคะเฮาก็หางานทำเอาเองของเฮาแม่นบ่เฮาก็เก็บเงินเอาเองแม่นบ่พี่น้องคะเฮาบ่ต้องไปขอเงินเฮาบ่ต้องเป็นกับปิงไปดูดเลือดผัวแม่นบ่พี่น้องคะพวกเจ้าเว้าถูกบ่นั่นล่ะคุณโซลาซาสิมาดูถูกว่าฝรั่งขี้นกมันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องเนาะนกบ่นกก็ซ้ำขี้เป็ดขี้ไก่ก็ซ้ำเป็นคนไทยฝรั่งหรือว่าประเทศใดก็ซ้ำพี่น้องคะขอให้ประเทศนั้นแล้วขอให้คนคนนั้นมีจริงใจกับเฮาเฮาก็ต้องรับเขาได้ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเงินทองมันเป็นของนอกกายมันหาเอาไม่ได้นะเงินทองมันก็คือเสื้อผ้านี่ละเฮาหาเอาไม่ได้เฮาซื้อเอาไม่ได้นะแต่ว่าผู้ชายที่ว่าจริงใจกับเฮาฮักเฮาจริงๆนั่นน่ะมันหายากคนซุมื้อเนี่ยมันหายากค่ะพี่น้องเนาะพวกเจ้าเว้าคือข่อยบ่โลกปัจจุบันเนี่ยคิดหาแต่เรื่องตังเรื่องเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้นะพี่น้องคะสำหรับยายกิจตอนนี้คือเรื่องตังบ่เป็นสำคัญเด้อค่ะเด้อเรื่องตังอันดับ2มันเถาะ ก็สิว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะตอนนี้นะผู้ใดจริงใจกับยายจิต ฮักยายจิต ยายจิตก็เลือกคนนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะตังค์มันมีแล้วนะพี่น้องค่ะ สิเอาไปหยังล่ะตังค์ ตังค์มันซื้อความจริงใจได้บ่ บ่ ซื้อบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันซื้อเสื้อผ้าได้บ่ ซื้อได้ค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อเสื้อผ้าได้ แต่ว่าเสื้อผ้านะพี่น้องค่ะ มันอบอุ่นกับเฮาบ่ อบอุ่นสำหรับหน้าหนาวอยู่แล้วพี่น้องค่ะ แต่ในใจลึกๆเฮาน่ะ เฮาก็ต้องการคนที่แบบว่าฮักเฮาจริงๆ ฮักเฮาแบบว่าดูแลเฮา เป็นห่วงเป็นใยเฮายามเฮาเป็นไข้เป็นหยังซี้นะพี่น้องคะ แค่นั้นล่ะคนเฮาต้องการแม่นบ่พี่น้องคะ บ่ได้ต้องการเงินเด้พี่น้องคะ ตายไปแล้วก็เอาไปบ่ได้แม่นบ่ พวกเจ้าเว้าคือข่อยว่าบ่พี่น้อง หาเงินไว้หลายๆ หาเงินไปติล่ะ ตายแล้วไปได้จักบาทบ่ บ่ เอาไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าความจริงใจของคนและความดีของคนเอาไปได้บ่ เอาไปได้ค่ะพี่น้องคะ ความดีเนี่ยเฮาสร้างไว้แม่นบ่ เฮาตายไปเฮาได้ขึ้นสวรรค์แม่นบ่พี่น้องคะ มันก็ติดตัวเฮาไปแม่นบ่ และสำหรับคนจริงใจกับเฮาแม่นบ่พี่น้องคะ เฮาตายไปเฮาก็ยังอยู่ในใจของเพิ่นแม่นบ่ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เขาบ่ได้สิมาสูบเอาสมบัติเฮาแม่นบ่ สมมุติว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงที่บ่ดีแม่นบ่ ฮักผัวแต่ตอนมีเงินแม่นบ่ สมมุติว่าผัวบ่มีเงินสิถิ่มหัวผัว สิถิ่มหัวอันผัวเฮาส่งบ่พี่น้องคะ มันบ่ถูกต้องเด้อ คุณสรุชา สรุชาเนี่ย ได้คิดว่าประมาณนี้ล่ะ สมมุติเป็นภาษาไทยเนาะค่ะ เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะพี่น้องคะ อยู่ที่คอมเมนต์ที่แบบว่าอันนาแต่หลงประเด็นนั่นล่ะพี่น้องคะ เราไปเขียนไว้นะ สองคอมเมนต์มาต่อ อันหนึ่งบ่อ่านดอก มันไร้สาระนะพี่น้องคะ แต่ว่าอันนี้ว่าขี้นกขึ้นมา กิดก็เลยแบบว่าต้องเอามาเว้าค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าสงสารความคิดของเรานะ ความคิดด้อยการพัฒนา ด้อยการศึกษาพี่น้องคะ คันว่าด้อยการศึกษา ดันไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษเด้พี่น้องคะ นั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็ต้องอยู่ คิดว่าเราอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นแป้มพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษบ่พี่น้องคะ ถ้าอยู่ไทยเราคือบ่เขียนไทยแม่นบ่ ยายกิดคิดว่าจั่งซั้นค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเป็นมาสังเกตความเว้าเรานะพี่น้องคะ เป็น เอ้ย มันเป็นต้องเป็น มันเกี่ยวกับนาแตเนี่ยล่ะพี่น้องคะ คิดว่าเป็น คันบ่เป็นนาแตก็เป็นสายสืบนาแตเด้อค่ะเด้อ ก็สิสั่งสอนลาวไปผ่านๆนะพี่น้องคะ เพราะว่ายายกิดบ่บอกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าให้ลาวเอามาเว้าความคิดยายเว้าเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ให้ไปสั่งสอนนาแต หรือว่าเลือกเป็นตัวนาแตเองก็บ่ซ่างเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้สนใจลาวดอก นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็สิบอกสิสอนลาวนี่ล่ะว่า ถ้าคบคนเนี่ยคบคนที่ด้วยใจเด้อค่ะเด้อ บ่ได้คบด้วยตังค์ นะคะพี่น้องคะ เงินนี่หาได้เด้อ เงินหาได้เอาเอง แต่ว่าความจริงใจหาบ่ได้ หาซื้อบ่ได้ ความจริงใจต้องมีให้กัน ใจและกะใจต้องมีต่อกันนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับเงินอันดับสอง ยายกิดว่านะ สำหรับความจริงใจความรักเนี่ยอันดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แต่ต่างคนต่างมุมมองนะพี่น้องคะ ส่วนเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็สิว่าความเงินเป็นหนึ่ง อันอื่นเป็นอันดับสองก็แล้วแต่ค่ะพี่น้องคะ ยายกิดสิบ่ขอก้าวก่ายว่าผู้ใดคิดเงินเป็นหนึ่งและเป็นสองนะ สำหรับตัวยายตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้ค่ะพี่น้องคะ เงินก็พอมีแล้วแม่นบ่ คิดว่าความเงินน่ะเป็นอันดับสอง คนว่าความจริงใจความรักน่ะเป็นอันดับหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ขอให้คนคนนั้นเนี่ยนะ เข้าใจยายกิดแล้วก็รักยายกิดด้วยความเต็มใจนะ ถึงบ่มีเงินก็ซ่าม จนก็ซ่าม ยายกิดก็ขอรักค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้เว้าบ่แม่นโลกสวยเด้อ เว้าอีหลีค่ะพี่น้องคะ เพราะอายุปานนี้แล้วนะ ว่าง่ายว่าอยากมีคนจริงใจหรือว่าซื่อสัตย์กับเฮา รักเฮาตรงๆ บ่ได้รักเฮาด้วยที่เงินน่ะนะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับว่าฝรั่งขี้นกหรือคนไทยขี้นก ขี้เป็ดขี้ไก่ก็ซ่าง ให้เซาเว้ากันเด้อค่ะเด้อ คำนี้มันบ่สุภาพ มันบ่เหมาะสมน่ะนะ นั่นล่ะ มันเป็นคำเว้าที่ว่าเหยียดหยามเหยียดคนจนน่ะนะ ถึงไทยจนหรือว่าฝรั่งจนก็ซ่าง ถ้าเขาคนนั้นเป็นคนดี ขยันทำมาหากิน ให้พวกเจ้ารีบแต่งงานกับเขาโลดค่ะ พวกเจ้า เขาขอพวกเจ้าแต่งงานน่ะนะ พวกเจ้าอย่าไปคิดว่า เออ คนนั้นมันไม่รวย ไม่แต่งงานกับมันหรอกน่ะ อย่าไปคิดค่ะพี่น้องค่ะ คนรวยไปแล้ว แต่งงานไปแล้ว เขาบ่ให้เจ้าพอสลึง เจ้าสิได้อิหยัง ข้อยถามแหน่ เขาก็สิว่าเจ้าเป็นผีเปรตไปขออันดูดเลือดเขา ซั่นบ่ เขาบ่ให้เจ้าดอก ถ้าเจ้าบ่จริงใจกับเขานะ ข้อยขอสิบอกให้ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ หากเจ้าเจอคนดี รักเจ้าจริง จนก็ซ่างค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่าง่ายว่าให้รับไว้ตรงนี้นะ สำหรับความมุมมองของยายจิตเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาบอกมาสอนมา เขาเอิ้นอิหยังล่ะ บ่แม่นสอนค่ะพี่น้องค่ะ มาบอกแค่ว่าความคิดให้มันเปลี่ยนไปซะนะพี่น้องค่ะเนาะ ให้ว่าง่ายว่าคบกันด้วยใจนะ บ่ต้องคบกันด้วยเงินนะพี่น้องค่ะ เงินมันหาได้ง่ายๆนะ มันเขาเว้าง่ายว่าเฮ็ดอิหยังก็ได้เงินนะพี่น้องค่ะ ขอให้ทำงานแม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทำงานสุจริตนะ ทำงานซื่อสัตย์นี่ละ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับความจริงใจเนี่ยซื้อบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องหาเอง เฮาต้องจริงใจกับคนอื่น คนอื่นจั่งจริงใจกับเฮานะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนเจอคนจริงใจ จริงจริงจริงและจริงใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ อันดับสองต่อมาค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ